ข้อ สี่สิบสี่ เขาให้ a เท่ากับตัวนี้ ให้ b เท่ากับตัวนี้ แล้วถามค่าของตัวนี้นะ ก็เราจะมาดู a ก่อน ก็ a เนี่ยเราจะใช้ telescopic เพื่อแยกแต่ละตัวให้เป็นผลลบของเศษส่วนนะ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยก็จะแยกได้เป็น หนึ่งส่วนหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองนะ ก็จะเห็นว่าคอรนอก็จะเป็น หนึ่งคูณสอง แล้วข้างบนก็จะเป็น สองลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะ ตัวแรกก็จะแยกได้เป็นแบบนี้ แล้วแยกแบบเดียวกันกับตัวที่เหลือ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าพอแยกแล้วเนี่ย สองตัวเนี้ยมันหักกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดรูปตัวเนี้ยต่อเพื่อให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายที่สุดนะ ก็เราจะพยายามเปลี่ยนตัวที่เป็นลบเนี่ยให้เป็นบวกนะ ก็ลบหนึ่งเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งลบสองนะ เราก็จะเปลี่ยนลบหนึ่งทุกตัวให้เป็นหนึ่งลบสองให้หมด ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราจะแยกตัวข้างล่างเนี่ยเข้าไปหารสองตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองลบสองส่วนสองเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ลบสองส่วนสี่เป็นแบบนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองพันสิบหกลบสองส่วนสองพันสิบหกได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเอาตัวที่เป็นบวกมาไว้ด้วยกัน เอาตัวที่เป็นลบไปไว้ด้วยกันนะ ตัวที่เป็นบวกก็จะมีหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสี่ไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่งส่วนสองพันสิบหกได้เป็นแบบนี้นะ ตัวที่เป็นลบก็จะมีลบสองส่วนสองลบสองส่วนสี่ไปเรื่อยๆถึงลบสองส่วนสองพันสิบหกได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าตัวที่เป็นลบเนี่ยมันจะมีตัวส่วนเป็นเลขคู่ทั้งนั้นเลยนะ เราก็จะตัดกับสองที่อยู่ข้างบนได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวที่เป็นลบทั้ง หนึ่งพันแปด ตัวเนี่ยมันจะหักกับ หนึ่งพันแปด ตัวข้างหน้าของตัวที่เป็นบวกได้นะ มันก็จะเหลือตัวที่ หนึ่งพันเก้า ไปจนถึงตัวที่ สองพันสิบหก ได้เป็นแบบนี้นะ ถัดมาตัว B จะเห็นว่าตัว B เนี่ยข้างล่างมันเป็นสองตัวคูณกัน ตัวหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มจาก หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ ไปจนถึง สองพันสิบหก ส่วนตัวข้างหลังเนี่ยจะลดจาก สองพันสิบหก สองพันสิบห้า ไปจนถึง หนึ่งพันเก้า จะเห็นว่าถ้าเราเอาสองตัวนี้มาบวกกัน มันจะได้ สามพันยี่สิบห้า ถ้าเอาสองตัวนี้มาบวกกัน ก็จะได้ สามพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะ จะเห็นว่าทุกๆตัวเนี่ยถ้าเอาสองตัวข้างล่างมาบวกกัน มันจะได้ สามพันยี่สิบห้า ทุกตัวเลยนะ เราก็จะเอา สามพันยี่สิบห้า คูณทั้งเศษและส่วน แล้วเอา สามพันยี่สิบห้า ข้างบนเนี่ยกระจายเข้าไปเป็นแบบนี้นะ การทำแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยน สามพันยี่สิบห้า ให้สอดคล้องกับตัวข้างล่างได้นะ อย่างเช่น สามพันยี่สิบห้า ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันเก้า บวก สองพันสิบหก ให้เหมือนกับตัวข้างล่างนะ สามพันยี่สิบห้า ตัวที่สอง ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสิบ บวก สองพันสิบห้า ให้เหมือนกับตัวข้างล่าง ก็ทำแบบนี้จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะสามารถเขียนเป็นผลบวกของเศษส่วนสองตัวได้นะ อย่างเช่นตัวแรกก็จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าคอรนอก็จะเท่ากับตัวนี้ แล้วข้างบนก็จะเป็น หนึ่งพันเก้า บวก สองพันสิบหก จะเท่ากับตัวนี้นะ ก็แยกแบบนี้กับทุกๆตัว ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าตัวหน้าเนี่ยเราจะมี สองพันสิบหก บวกไปถึง หนึ่งพันเก้า ส่วนตัวหลังเราจะมี หนึ่งพันเก้า บวกไปถึง สองพันสิบหก นะ จะเห็นว่าผลบวกตรงเนี้ยมันจะมี หนึ่งพันเก้า ไปจนถึง สองพันสิบหก อยู่อย่างละสองตัวนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ดึงสองที่อยู่ข้างบนออก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้ ก็เอา A กับ B ที่เราจัดรูปแล้วลงไปแทน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าวงเล็บข้างหลังเนี่ยมันจะตัดกันได้นะ ก็จะเหลือแค่กลุ่มนี้ ก็กลับเศษกลับส่วนตัวนี้ไปคูณ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ ก็ตัดเลขก็จะได้เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเอง